สวัสดีครับ ผม yai chotto นะครับ คลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่สองนะครับ หลังจากผมมาทำงานที่ญี่ปุ่นได้ประมาณ เก้า เดือน ตอนนี้ก็เริ่มเดินทางเก่งแล้วนะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาชมนะครับว่าขายผักกันอย่างไรไม่ต้องมีคนเฝ้านะครับ นี่แหละครับเพื่อนๆ มีป้ายปักไว้ตัวหนังสือคันจิ มีรูปผักด้วยนะครับ ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับ มาชมกันเลยครับเพื่อนๆ ตะกร้าซ้ายมือนะครับจะเป็นถุงพลาสติกนะครับ มีหินทับไว้ด้วย ลมที่นี่พัดแรงนะครับ กันปลิว ผักที่นี่ก็น่าจะเป็นแครอทหัวเล็กกับหัวใหญ่นะครับ หัวเล็กหนึ่งร้อยเยน หัวใหญ่ห้าสิบเยนนะครับ หนึ่งร้อยเยนก็เท่ากับยี่สิบห้าบาทนะครับ ส่วนใครจะซื้อก็เอาเงินหยอดกระปุกได้เลยครับ แล้วก็เอาผักใส่ถุงหิ้วกลับได้เลยครับ ส่วนคลิปหน้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำเกี่ยวกับอะไรก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มานะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ